สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มานาอีกแล้วนะ เขียวๆลงไปนะ มื้อนี้มายืนเบิ่งแล้ว มันเป็นผักกะโตว่า พี่น้องอะนะใบกำลังสิใหญ่ขึ้นมา อีกจักหน่อยคือสิใบใหญ่เก็บกินได้แล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็มาเบิ่งน้ำมาตัดหญ้าหยังฟ้าก็สีสวยสวยพี่น้องอะนะ ตัดหญ้าแหน่มาเบิ่งน้ำมันสิรั่วแหน่ มาดูว่าอั่นข้าวหม้องใดมันทันสิฉีดใส่ปุ๋ยเพิ่มแหน่ ก็มาเบิ่งซุมื้ออันนี้ก็เป็นการลงทุนพี่น้อง บ่รู้ว่ามันสิได้มาจั่งใด รู้แต่ว่าคันเราขัดเราเขินก็จั่งน้อยอย่างน้อยก็มีข้าวไว้กินเอง ให้หมูให้หมาให้แมว ลางเที่ยขัดสนลูกหลานบ่มีเงินสิไปซื้ออุปกรณ์การเรียนหยังก็สิได้เอาให้ลูกให้หลานไป ก็ยังได้มองเห็นว่ามีข้าวไว้เป็นหลักประกัน แต่บ่รู้ว่าปีนี้สิราคาเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง น้ำก็ยังไหลเอื่อยอยู่เนี่ยก็ยังปล่อยให้นาพี่น้องข้างเคียงไปเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง นี่ก็มาเว้าเล่นเว้าหัวเนาะ เป็นคลิปเรียวของข้อยล่ะ ชีวิตอีหลีซุมื้อก็มานา ขอบคุณค่ะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ